พอหรือเปล่าใช้ชีวิตในเมืองอะ
พอ
โอนเอาสิ
โอเคไป ล็อกเหรอ
นี่เปิดยิง
คุณค่ะ โกเคียงอ่ะ เขาทำถึงเสมออ่ะ คือคนคนบ้าอะไรไปวิ่ง ยู ที เอ็ม บี จะเอาลงไปเดินดีทาเขาเนี่ย
เออลง
ขอโทษค่ะเอ้า คนบ้าอะไรไปวิ่งเบตงเบ
เขาเอาลง
เบเบตงห้าสิบอ่ะ
เยี่ยมอยู่
ลุง นั่งกินเขาไม่กินของในเลใช่ป่ะ
อ่า
เขามาเหมือนปิกนิกอะแล้วเขาบอกว่าไงนะ เอ้ยมากินด้วยกันดิโอ้โหเอาเหอะแค่วิ่งที่แค่วิ่งอะยังไม่ทันเลย จะมานั่งกินข้าว
มัน หมายถึงว่าทีม support อะเหรอ
เฮ้ยนักวิ่ง
แกเป็นนักวิ่ง
ไม่หมายถึงว่า ไม่ไม่กินของในเลสคือพกมากินเอง
อ่า
เออก็ไปมูเซอร์อะใน
อ๋อ
คือเขาพกของอ่ะ
ในกระเป๋ามีอะไรหรือปะมีปลากระป๋องเออ
พกไปใส่เป้นะ
อืม
ในในกระเป๋ามีปลากระป๋อง
พกไปกระป๋อง
<laughs> เชื่อโกเลย
โอ้ยกูพกเบียร์ได้แล้ว
อืม
เอ้ย เรามัน เกินแล้ว เธอจะเอาแว่นมันไม่เอาละ
ไม่เอาละแว่นอยู่ชั้นสาม ฉันพร้อมฉันพร้อมจะลุยแล้ว ในวงมีแว่นแล้ว ฉันถ้าไม่มีแว่นฉันไม่เท่เท่าตรงๆอ่ะจะขึ้นมาให้ ที่นะ ก็เธอห้ามให้ฉันไม่เอาเองอ่ะ
ลุงขอโทษ
เออ
เธอห้ามให้ฉันไม่เอาเองอ่ะ
ไม่เอาอะไรไม่เอาแว่นเหรอ
อืม
ร้อนเว้ย
ไม่ไม่มีแดดหรอกเขาว่างี้
โถดูดิ
พอลงมาอือหือ จ้า
ตาแทบปิด
สรุปเอาออกถั่ว
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่แถว เอ่อเขตพญาไทเขตดุสิต เราจะมา City Run กัน เป็นงาน City Run ของ Amazing Thailand นะ นี่ก็จะมีแยมกระอัดมาเก็บ คะแนนของผม
หมดแล้ว
ลงไว้วันที่แปดที่เก้า
แล้วทำไมอันนี้มันไม่ขึ้นวะ
อันนี้เขาลงอาทิตย์นี้กันผมลงไม่ทันมันเต็ม ก็เลยมา วิ่งเป็นเพื่อนน้อง เดี๋ยวเราจะไปจุดแรกแถว สวนจิต แล้วก็วนไปเรื่อยๆไปทาง อ่า แถวเข้าพวกราชดำเนินอะไรเงี้ย ไปเดี๋ยวไปดูว่า เก็บคะแนนไงกัน
ตอนนี้เราถึงไฟเจ็ดประดา เจ็ดเจ็ดทิศ
ตอนนี้อยู่ สวนจิตแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บ อ่าแต้มแรกที่ สถานีรถไฟสวนจิต แล้วเดี๋ยวเราจะวนไปทาง
สวนจิตเราออกนี่ดีกว่าสีเหลืองเยอะดิ
อ่า
สวนจิตเราออกฝั่งนี้เดี๋ยว
ลงไปก่อนก็ได้ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะมันมีต้นไม้อ่ะ
เออ
มันก็ยังไม่แย่นะ ต้นเหม็นก็พอ
ไหนได้ปะ
ได้แล้ว
มันจะขึ้นงี้เหรอ อ๋อมาถึงปุ๊บพอกดกดเข้าไปปุ๊บมันก็เด้งขึ้นมาเลยเหรอ
ลุง ตอบคำถาม
ต้องตอบคำถามด้วยเหรอ
ใช่ ชุมชนจีน
พูดจริง
มีอาคารสำคัญ ชื่อว่าศาสนาอะไร
ไม่ใช่แดง ตอนนี้เราก็มาเก็บ checkpoint แรกที่สถานีรถไฟ สวนจิตรลดาแล้วได้ไปสามร้อยแต้ม เวลา checkpoint เสร็จเขาก็จะมีคำถาม มาให้เราตอบด้วย ไปเดี๋ยวเราไป checkpoint ต่อไป
คุณน่ะถ้าลุงไม่เอานอนไม่หลับนะลุง
ใช่ไม่ยอมนอน
อ่าแล้วคืนนี้ใครนอนอ่ะ
แม่มันเนี่ย
ว่าสี่ทุ่มไม่กลับ
เราจะไปเก็บชุดจุด checkpoint จุดต่อไปที่
ผมว่าว่าถ่ายตรงนี้สวยว่ะ เนี่ย
อนุสาวรีย์รเก้า
เนี่ยตรงนี้สวย
ที่สนามม้านางเลิ้งเก่าครับ
มีต้นมะขามมันสวยมากเลย มันวิ่งหลบต้นไม้อ่ะ
คุณแม่ไหวป่ะคุณแม่
บาย ไป ไปกันต่อ
ตอนนี้
ระวังรถ นี้เดินวิ่งมาถึง วัดเบญเดี๋ยวเราจะไป checkpoint จุดต่อไปที่เป็น จุดสีเหลือง สามร้อยคะแนนแต่ว่าต้องมีตอบคำถาม แต่ถ้าเป็นจุดสีเขียวก็คือเช็คผ่านเลยไม่ต้องตอบ แต่ว่าจะได้แค่ร้อยแต้ม อยู่วัดเบญแล้ว
ค่อยมาเก็บตรงนี้ครับ
ตรงไหน
เดี๋ยวมันจะคุ้ม เออ ให้เข้าไปอย่างเงี้ยพอไปได้นี้เสร็จใช่ไหม
ไหน
อ่า
เราก็เลี้ยวซ้ายแล้วเราก็ตรงอย่างเดียว
อ่าตรงเดียววิ่งเส้นราชดำเนินไปเลย
ไปทางเขตอ่าป้องปราบ นั่นแหละแล้วก็ไปเก็บตรงโซนนั้นก่อน
ไปแถววัดราชนัดดาตรงโลหะปราสาทใช่ไหม
ถึงจะคุ้ม ใช่ถึงถึงจะครบใช่ อันนี้เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อย
อ๋อไปว่าวัดลาดนัดดาใช่ไหมแล้วก็ไปแวะมนก่อน
หนึ่งพัน พันหนึ่ง
อ่ามา ไปกินข้าวเช้า
ข้าวเช้า
พันหนึ่งเป็นพันสี่พันสี่พันห้า
งั้นก็ไปข้าวเช้าที่เสาชิงช้าก็แล้วกันนะ
พันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้า เอ้ย
แล้วก็รู้สึกว่าสะพานพุทธก็จะมีเหลืองอีก
พันหก พันหกก็เป็นพันเก้าพันเก้าวนกลับมา
อ่า
เป็นสองพันสองพันหนึ่งไปอีกสามร้อย สองพันสามไปทางนี้ดีกว่าครับพันหนึ่งสองพันหนึ่งสองพันสองสองพันสาม แล้วก็มาเก็บเหรียญคนท่านใดไม่เคยเป็นผู้บัญชาการทหารบกของประเทศไทย
นะ
โอ้ย
พลเอกพนาแคล้วปลอดถูก
ไอ้ถูกพันลบ
อ่า
พันลบครับ
ใช่
โอเค
พันลบปิ่นมณี
โอเคเก่งมาก
ไปกันต่อ ไปจุดไหนหน้าหนามมวยราชดำเนินเหรอ
ตรงอย่างเดียวลง
ครับตรงอย่างเดียว
ตรงแล้วก็ออกตรงไปแล้วก็เลี้ยว
เลี้ยวขวาเข้าไปตรงวัดราชนัดดา
เลี้ยวขวา แล้วก็เสาชิงช้า
เออ
ไป
เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อย
แล้วจะช้าแล้วจะช้า ไม่มีเซเว่นเลยเว้ย
ได้อีกแล้วเหรอ
ใช่ อันนี้เก็บไปอีกหนึ่ง checkpoint ครับร้อยแต้ม
นี่อยู่ภูเขา
อยู่ตรงนี้ครับนี่พิพิธภัณฑ์
ภูเขาทอง
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
อ่า อยู่
เป็นเท่าไหร่แล้วอะ
ผ่านฟ้าลีลาศแล้ว
เก้าร้อยแล้ว
ระวังรถระวังรถระวังรถ
กี่พอยต์แล้วคะ มาเออลูกสองกี่เท้าของพันหกแต่นี้เขาเก็บครบแล้วค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ แล้วแบบ
มีดิเพราะตรงนี้ท่าเรือนี่ไง
เหรอ อ๋อ เขาเรียกแม่น้ำแม่น้ำอะไรตรงนี้
คลองดิคลอง คลองพดุง
คลองพดุง ไอ้เนี่ยเหรอคลองไอ้แจ๊ดเหรอ
เออ
ได้สิเออ
เออ
ดู ดูเราเห็นเราเห็นกิมมิกอันนี้แล้วเราเราว่าแบบ
วัดลาด
โอเคแล้วนะหันไปดูนู่นเนี่ย อันนู้นก็คือที่ผสมปูนนะครับแท่งนั้นนะครับแท่งนั้นอ่ะ
อ่าแท่งผสมปูน
เขาเอาสติกเกอร์มาแรปให้เป็นเหมือนพระราชวัง
ไม่ใช่นี่คือพระราชวัง
เออ ก็ดูดูก็ให้มันดูดีนิดนึงไง
ก็ให้มาดูดีอ่ะคือไม่มีไม่มีแผนไหนนะไม่มีใช้งานไหนทำแบบนี้นะ
เออ
อ่าอันนี้คือโอเคมาก บริษัทอะไรนะมองไม่เห็นบริษัทเลยอ่ะ ก็ติดป้ายดอกมงดอกไม้ทั้งนั้นเลย
ไปไป
รอหน่อยนะกำลังเร่งก่อสร้าง
<laughs> ตอนนี้เราวิ่งมาถึง อนุสาวรีย์ ประชาธิปไตย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้า เข้าถนนดินสอเพื่อที่ไป เสาชิงช้าไปเก็บแต้มต่อครับ แล้วเดี๋ยวแวะกินข้าวด้วย
ผัดไทยมันต้องมีเหรอ
เออ
เราจะไปกินอะไรกัน
ยังไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ
ไปเสาชิงช้าบานเลย
ข่าวอะไรสอดแดง
พวก
ตอนนี้เดินมาถึง
ฮินดู
เสาชิงช้าแล้ว
เอาฉันถ่ายให้ ไปลงไปยืนอ่ะยังไม่ได้อีกเหรอ
กำลังตามหา จุด checkpoint กันอยู่ได้ยัง
ได้แล้ว
โอ้โอ้โหมาถึงอยู่
วัดใดถือเป็นวัดประจำรัชกาลที่สาม
วัดใดถือเป็นวัดประจำวัดโอนะคะ
อ่าถูกต้อง
จัดโอครับ
อ่า
เรียบร้อยต่อไปจุดไหนเราจะไปกินก่อนกินข้าวก่อนหรือว่าจะ
ได้เดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆมา
อ่าไปไปตามจุดก็ถ้าตรงไหนมันมีก็
อ่า โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรานี่ก่อน
ออกนี่
พิจารณาก่อนตอนนี้เราได้พันสามแล้ว
อ่าตอนนี้ได้พันสามแล้วจากสามพันใช่ไหมเราต้องให้ครบสามพัน
ครับ ใช่ครับ
อีกพันเจ็ด
ทางขวาก็ได้เลือกเอาจะไปทางไหน ไปทางขวา
ได้หมด
เอาไปทางทางขวานี่ก็ได้เนี่ย
นี่อยู่วัดสุทัศน์ละอ่า
พอเราข้ามไปนี่แล้วเราไปทางขวานี่ไปทางนู้น
โอเค
ไปได้
แต่งตัวอย่างนี้ห้ามเข้าวัดนะเนี่ย แต่งตัวไม่สุภาพขาสั้น
เข้าก็ต้องวนฐานเปลี่ยน
อีกกี่ร้อยเมตรเช็คต่อไป
เช็คต่อไปของเรา
อ๋อล็อกหยุดอยู่แถวนี้มั้ย
อีก อีกหนึ่งร้อยเมตรเอ้ยไม่ใช่ มันบอกว่าเท่าไหร่วะมันไปสี่ สี่สี่ร้อยหกสิบห้าเมตร
สี่ร้อยหกสิบห้าเมตร
ครับ
เดี๋ยวเราจะถึงจุด checkpoint ต่อไปครับ
จุดต่อไป ได้ครับ แล้วก็ checkpoint ที่ที่สีเหลืองก็คือไปต่ออีกห้าร้อยเมตรครับ
ก็ประมาณ
เราก็จะเก็บอีกสามร้อยคะแนน
หนึ่งกิโลจะถึงสอง checkpoint
อ่าสอง checkpoint สอง checkpoint เราก็จะเก็บได้ประมาณสี่ร้อยคะแนน
อ่า
ตอนนี้เราสะสมมาได้ หนึ่งพันสามร้อย คะแนนแล้วครับ
อ่าใกล้แล้ว
กับระยะทาง ห้าจุดเก้า โล
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับที่ checkpoint ต่อไป ลุยนี่
อยู่แล้ว
<laughs> พี่ดีเจครับ
ตรงไปเป็นดีโอสยามไหม
ตอน
เออน่าจะใช่
ตอนเราข้ามมันต้องอย่างนี้
เออไป
จะโดนรถสอยก่อนดิ
เอ้ยเราต้องข้ามแบบดูป้ายเนี่ยอย่างนี้
เออก็เห็น
ดีโอสยามแล้ว เดี๋ยวไปเก็บ พอยข้างหน้าต่อ นี้ผ่านเพาะช่างแล้วก็สวนกุหลาบเรากำลังจะไปที่ สะพานพุทธครับไป checkpoint ต่อ นี่อยู่สะพานพุทธแล้วครับ มา
มาเปิดล็อกแล้วเอามา
ได้ยัง ได้แล้วโอเค
เขตใดของกรุงเทพมหานครที่มีพื้นที่เล็กที่สุด
เย้
ได้ไหมถูกไหม
เย้
เรียบร้อย
เลยกูดครับตอนนี้พันเจ็ดแล้ว
อ่าพันเจ็ดแล้ว
พันเจ็ดแล้วเราก็พันเจ็ดที่
พันเจ็ดเหลืออีกพันสาม
สะพานพุทธ
ที่สะพานพุทธ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราก็จะ ออกไปทางนี้นะครับแล้วก็วนย้อนกลับไปทางโน้น เพื่อที่จะกลับไป สยาม
อ่าไป
ไปสยามไปทางไหน
โอ้
พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย
อะไรไปอย่าไปอย่าไป
ไม่เข้าพวกไม่ค่อยอยากถ่ายเลยว่ะ
โอ้ยอย่าให้กูต้องซื้อใหม่นะ
นี่เราอยู่พาหุรัตน์ครับ ข้างหน้านี้เป็นศาลเจ้าแม่ทับทิม
ฮัลโหล
อ๋อมีเช็คอินข้างในนี้ก็มีเหรอ
นู่นตรงนู้นครับตรงคลององอ่างครับ
อ๋อ
แต่ก็จะเป็นน่าจะมันแต่มันเส้นเดียวกันนะครับ
อ่า
แล้วเราจะได้กินอะไรมาเที่ยวนะ
ตรงนี้มีร้านอาหารอินเดีย
ถ้าไม่กินผมจะกินอันนี้ผมแล้วนะโปรตีนเวย์ผมแล้วนะ
กินอะไร
นี่ตรงนี้มีร้านอาหารอินเดียเปลี่ยนเปลี่ยนนะ
หน้ากูอินเดียมาก
เดินตัดเข้ามาคลองโอ่งอ่าง โอ้
นี่ครับ
ไม่เคยมาเลยว่ะ
เออ
ครั้งแรกอะเนี่ย
ลองกินลองท้องไหม
เออเอาดิอะไรก็ได้เอาหาหาดูเอาเลยได้หมด
ลุงว่าไง ยังไงเธอมีกี่เฉดราดหน้ามีเดี๋ยวมีฮ่องกง
เออ เฮ้ยไม่เคยมาเลยเว้ย
เนี่ยมีกระเฉดราดหน้า
ดีนะ
เดี๋ยวไปดูก่อน
ตอนนี้ก็มาหยุดนั่งพักกินข้าวกลางวัน ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปด นี่มากินร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ต่อ
อ๋อโชคชัย
โชคชัยสะพานหัน อ่า นี่ก็เป็นในอยู่ใน คลองโอ่งอ่าง โอ้บรรยากาศโอเคนะ สะพานหันครับ นี่เป็นคลอง ร้านอาหารเยอะแยะเลย มีเยอะมากร้านอาหาร
อ่า
โทรมาจะเอาใบคนละครึ่งมาให้ครับป้าตอนนี้ผมอยู่ คลองอ่างเอ่ยสะพานหัน ป้าร้านป้าอยู่ตรงไหนเอ่ย
เออสวยป่ะ
เออ
จริงๆเรามาผิดฝั่งนะเนี่ยเราควรจะเดินฝั่งนู้น
โอ้โห
เออ เออเราควรจะเดินฝั่งนู้นไหมอะ
ไม่จะไปเนี่ยด้านนี้ฝั่งนี้
เหรอ
ได้ได้ฝั่งนี้ก็ได้
ไหนจะไปไงนะข้ามไปไง
ขึ้นไหมเดี๋ยวจะได้เดินฝั่งนู้น
ข้ามไปไงขึ้นนี่เหรอ
เออเอาไหม
แล้ว
ขึ้นสะพานนี่เหรอ
หรือว่าเอาเดินไปเถอะ
แล้วทางนู้น
น่ารักดีเนาะ
ว่าถ่ายไม่ได้ ใกล้
ซีอาร์แกลเลอรี่
เอ๊ะแต่ไอ้อะไรนะที่พวกไอ้นั่นทำไอ้พวกที่ไอ้พวก ร้านหนังสือผ้า เครื่องเดียวพอ
เนี่ยเดินไกลเลยขอเดินข้าม
ไม่เคยได้ไปนี่แหละที่เป็นอุโมงค์
ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่แถวเจริญกรุง แยกเสือป่าครับ แยกเสือป่า
ขอซื้อฟ้าชาร์จก่อน
เดี๋ยวแวะซื้อ เดี๋ยวให้คุณแม่แวะซื้อ
เดี๋ยวซื้อฟ้าชาร์จก่อน
สายชาร์จก่อนสายชาร์จโทรศัพท์ นู่นเสือป่าพลาซ่า
ถ้าเวลามาต้องให้
นี่เราอยู่วัดมังกร
ตอนรับฝากก่อน
ของฝากก็คอแห้งแล้ว
โฮ ยะหง นี่เหลืออีกสิบห้านาที ไม่รู้ว่าทันเปล่าเหลือเหลืออีกพันกว่าคะแนนใช่ไหม
พันหนึ่ง
เหลือพันหนึ่งเหลืออีกสิบห้านาที เราก็ชิลเลย
แล้วก็ไม่บอกไง
เออเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีเวลากำจำกัดว่าให้ภายในสามชั่วโมง
ทำไมผมเหลือสิบสองนาทีเอง
อ๋อเหรอเหลือสิบสองอ๋อ เอาเอาเอาไปไปได้แค่ไหนก็แค่นั้น รถรถมอไซค์
พอได้
เขาไม่เบรกแหละ
ตอนนี้อยู่หัวลำโพงแล้ว ต้องรีบทำเวลา
หัวเราหก ลุงระวัง
มีไหมตรงนี้มีไหม มีเก็บป่ะตรงนี้มีป่ะ
มี
นี่คือสีอะไรสีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลือง
ต้องตอบคำถามใช่ไหม
ข้างหน้าใช่ใช่ ผมต้องไปข้างหน้านู่นนะ
ได้ยัง
ไม่สั่นแล้วอะ
ใช่แล้ว บุคคลท่านใดได้รับฉายาว่าพระบิดาแห่งการรถไฟไทย
ใช่ไหมถูกไหม
ถูกเก่งมาก
ถูกไป
โอเคไปต่อ
ยอด
ไปเร็ว
เหลืออีกแปดร้อย
แปดร้อยคะแนนกับอีกเวลา
ใช่ กับเวลาอีกเก้านาที
เก้านาที ไปเว้ย
ซึ่งไม่น่าจะทัน
หนึ่งชั่วโมง
ฮะ
พอถึงเทพริเวอร์แล้วโคตรเหนื่อย
บ้านอ่ะ ไกลไป เลยบ้าน
บุคลากรไม่พอพวกผมต้องไปนี่ นี่เราจะยังไงดี
อะไรมาบุญคลองไหมหรือจะไปไหน
หรือจะกลับ
หรือเราจะกลับ
ลำคลองมีละเราจะไปไหนต่อ
แล้วแต่ ถ้าไม่ได้ไปไหนก็จะกลับเลยก็ได้
ไป
อาบน้ำอาบน้ำปะ
เนี่ยโป๊นะ
ตรงแยกข้างหน้ามีรถไฟนะ
ตอนนี้ก็สรุปแล้วก็จบแล้วครับก็คือ ใน ในแอปคือมันรันตามเวลานะมันจะให้เวลาสามชั่วโมงเราต้องเก็บให้ครบ สามพัน แต้ม ภายในสามชั่วโมง ไอเราก็ไม่รู้กันนะว่ามันให้เวลาแค่สามชั่วโมงเราก็ชิลเดินเล่นกินข้าวแวะร้านกาแฟ <laughs> ไปเรื่อย สรุปแล้วพอมันเวลามันหมดในแอปมันตั้งสามชั่วโมงพอมันหมดปุ๊บมันตัดเลยครับใครได้กี่แต้มก็ ก็แค่นั้น ตัดจบเลย อ่าตอนนี้เราก็จะเราจะเดินไป มาบุญครองกัน นี่เราอยู่ข้างหลังเราเป็น โรงพยาบาลหัวเฉียว เราจะเดินไป ข้างหน้าทางนู้น ไปมาบุญครองเดินไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวไปนั่ง
เอาให้ได้สิบห้าเอาให้ได้สิบห้าโลก็แล้วกันนะตอนนี้สิบสองแล้ว
รถไฟฟ้ากลับ อ่า ตอนนี้สิบสองไปอีกสาม
อ่ะเหลืออีกสามโลป่ะ สิบห้าโลเท่าไหร่ก็เท่านั้น
อีกสามอีกสามโลน่าจะถึงเซ็นทรัลเวิลด์อ่ะ
เอองั้นก็ไปเซ็นทรัลเวิลด์ไป เดี๋ยวเราได้ไปซื้อรองเท้าเลย
<laughs> อ่าแล้วถึงเซ็นทรัลเวิลด์ อาร์ตอาร์ต อาร์ตเจ็บขาเปล่า
เจ็บขาเปล่า
เจ็บขาเปล่าไปเซ็นทรัลเวิลด์ซื้อรองเท้าใหม่
คอลเลกชันใหม่ต้องเข้าอ่ะ
พอดีพอดีพอดีไอ้นี่เสื้อมันบางไปอยากได้เสื้อกันหนาวหน่อย
อ๋ออ๋อโอ้ย
ให้โฮก้า
โฮก้าไงแม่งโคตรแพงเลย
โฮก้า
ไปตอนนี้ภารกิจ City Run ของ Amazing Thailand จบแล้ว ไม่ ไม่จบตามเป้าแต่ว่าตอนนี้ได้สิบสองกิโลเราก็จะวิ่งไปให้ครบ สิบห้ากิโลครับ น่าจะ ครบสิบห้าถึงนู่นหรอมั้งเซ็นทรัลเวิลด์มั้ง ต้องดูกันนะว่าถึงไหน อันนี้วิ่งมาถึงสเตเดียมวันแล้ว นี่อยู่สนามศุภแล้ว ตรงมาสยาม
ไปฝั่งนู้นนะสนามศุภอาจจะ สามคน เกิน เกินสองเขาเรียกว่ารังขับแล้วเขาบอก เออ สามคนถ้วน นี่
กี่โลเนี่ยกี่โลเนี่ย แหมลุงถ่ายถ่ายคลิปด้วยนะ
เก็บไว้เป็นหลักฐานโอ้ยมันมันโดดงานมา
อ่ะ บอกให้มันโดดงานมาเลย บอกให้โดดงานมาเลย
จริงๆก็ไปได้นะวันนี้เลยแม่ไม่อยู่
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
ก็ออกมาดิออกมาเลยทันมาถึงก็ทันก็เริ่มเลยจะได้ไม่จะได้ไม่ยาว
เห็นไหมเห็นไหม เออ จะได้นอนไวๆ
ใช่
เออ มาเลย
มาถึงก็เริ่มเลยจะได้นอนไวๆรักนะอะไร รักนะแต่คือบอกว่ารักนะ เออ
ถ้ามาถ้ามาก็คือได้กินเลยอ่ะ ถ้าไม่คิดเยอะอ่ะ
เออ
ถ้าไม่คิดเยอะก็คือได้กินเลยอ่ะ แต่ถ้าคิดอย่างเงี้ยไม่ได้กินสักที
อ่าเนี่ย โอเค
โอ้โห เอาลูกฝากไว้ที่ท้องให้ก่อนได้ไหม เอาไปฝากท้องให้ก่อนได้ไหม
โอเคโอเค